ไอ้เหี้ยนนท์มึงกลับเหอะเพื่อน กลับทำเหี้ยอะไรล่ะสัตว์มึงคิดเหรอว่ากูจะกลับไปโดนดูถูกว่าเป็นไอ้ไก่อ่อนอีกเหรอฮะ
เฮ้ยเหี้ย
เหี้ย อ๋อโอ้ย
โอ้ย
โหกูไม่ได้ตกใจเสียงมึงหรอกนะกูตกใจเสียงมึงอะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้นนท์กลับเหอะกูว่าเออรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวจะกลับอยู่นี่แหละไอ้เหี้ย กูว่ามีอะไรแปลกๆนะเว้ย อะไรนักหนาวะ
ชอบของผมเปล่าครับเอ้ย ชอบของเปล่าเขาไม่ชอบของมึงหรอกซะดิ
อะไรนักหนา
อืม
เอาเอ้ยกงกงกงสัตว์
ป้าเปล่าซื้อมาแพงด้วย
อ้า
เออ
อืมเขาต้องเป็นของกูแน่นอน
อืมสรุปเรื่องของใครครับ เย็ดโด
อ้าว อ้าวซะงั้น
อ้าว
เย้
เออ
ชัยชนะเป็นของกรู
เอาทำไมอ่ะก็นึกว่าถ่ายดีแล้วนะ
มารับรางวัล
อืมมันไม่ดีตรงไหนอ่ะ
เอาโอ้ย
โอ้ โอ้โห เย่ ดูมันล้อเลียนโอ้โห
พลังเฟี้ยวฟ้าว กูเปิดคอนเสิร์ตยังได
อือหือโอ้ยเจ็บใจเจ็บใจเจ็บใจเฮีย
้ อ่ะ
เออ ฮัลโหลครับมีใครอยู่ไหมครับ
เฮ้ยโซนิก
อืมดูท่าทางน่าจะปล่อยล้างไม่นานแปลว่าไม่มีใครอยู่
คือเราว่ามัน เอ้าเดี๋ยวไม่คิดจะฟังกันเลย คือโซนิกฉันว่าบ้านหลังนี้มันค่อนข้างน่ากลัวนะเราไปหลบในหลังต้นไม้ไม่ได้เลย
โอ้ ใหญ่ใช้ย่อยเลยนะเนี่ย ว้าว
โอ้ยโลเนียด้วย ว้าย
มันก็รู้แก่ใจว่ามันทำให้แขกกลัวทำไมมันชอบมาดับจังวะ อืม ก็สงสัยนะว่าทำไมเขาไม่ย้ายของให้ออกไปให้หมดเลยวะทำไมเหลือไว้ทิ้งไว้อยู่ที่บ้านวะเนี่ย
อายองอายอง
ว้ายอะไรอะไร
อ้อโอ้ยมันก็แค่กระจกไอ้ควาย
เออ ก็ขอโทษ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ เราทำหน้าเข้มอย่างนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ อุ้ย
<laughs> เป็นไงครับเป็นไงครับอือ
เอ้ ย
มาแล้วรางวัลมาแล้ว โอ้ยเออ โอ้โห มีแถบโปรโมชั่นด้วย ลดน้ำหนักโดยไม่ต้องออกกำลังกาย
อือหือมีแถมโปรโมชั่นด้วยยิ่งไม่พอใจไปใหญ่เลย
เอ้ยรอด้วยเจมส์กูไปแบบไม่มี slow life
นี่มันบ้านผีสิงชัดๆเลย
กูหามึงตั้งนานไปไหนมาเนี่ย
ว้าย
ตามฉันมา เร็ว
ว้ายเอ้ย เอ้ยโซนิกโซนิกรอเนียด้วย
ไป
ว้าย
เออ
เอ
เอ้ อ
ย
เออ
โอ้โอ้ยโอ้ยพอแล้วจ้า เฮ้ยตุ๊ด
เออ
ว้ายโอ้ย
กูเหม็นกลิ่นปากมึงนะไม่ได้กลัวผี
เอ้าซะงั้น อุ้ยตายละขอหน่อยนะ
แต่ถึงยังไงกูก็เป็นคนถ่ายไอ้ตุ๊ดนั่นคนแรก
เหรอไอ้บูมฮะ
อะไรล่ะครับ
คือมีอะไรล่ะครับผม
คือ
เออ
เออเอา
มาได้ไงเนี่ยเออ
เอาไอ้เจมส์มึงถ่ายปะเนี่ย
เปล่าไม่ใช่กู มึงอะไรไอ้บูม
เปล่าไม่ใช่ของกูเออเออ
อ้าว
สวยแล้วไง เอาเดี๋ยวก่อนสิแม่สีนวลเออ
เฮ้ยไอ้บูมตามมาเร็ว
เอ้ยเอาได้ไอ้เจมส์
กูก็สงสัยแล้วว่าทำไมไม่มาหลอกโซนิกกูบ้างวะว้ายอะไรอะทีเนี้ย โจ๊กเกอร์ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่าน ว้ายผีดีเจมโอ้ย อุ้ย อ้วนๆแบบนี้ใช่เลยพี่บูมใช่หรือไม่
ใช่แน่น้องเอ้ย
พี่บูมพูดภาษาใต้น่ากลัวโซนิกกูเจอสองไอดอลเออ เอ้ยโซนิกเป็นไรลูก
ไอ้ตุ๊ด มันกำลังมาอีกแล้ว
โอ้ยอย่าว่าแต่มึงจะมาเลยพวกมันก็จะมาแล้วเหมือนกันโอ้ยโอ้ยตายดีกว่า
เฮ้ยแม่งเอ้ย โอ้ย เฮ้ยไม่ทนแล้วเว้ย เฮ้ย เออเออ
โซนิกสรุปมึงเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย
เออ กูทนไม่ไหวแล้ว เออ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  เออไม่เจ็บ
มีปัญหาไหมไอ้สัตว์
โอ้ย
อุ้ยแมวแมวแมวพ่อมึงสิหมาป่าไอ้สัตว์
เอาความเป็นจริงกูเป็นเม่น
เอออย่างนั้นกูก็รู้มึงเป็นตัวอะไร โอ้ยหมดกัน้สันลูกกู
เฮ ยหมดกัน
โอ้ยเจ๊ครับหัวเราะให้มันมีขอบเขตบ้าง อ่ะดี
อะเด
อืม มันนี่ไงไอ้ตัวต้นเหตุไอ้บูม
เฮ้ยไอ้เจมส์รวมพลังสองสตรีมเมอร์
รวมพลังสองสตรีมเมอร์
เฮ้ยน่าเบื่อ
เฮ้ยเพิ่งเจอผีมาเมื่อกี้มึงยังไม่กลัวอีกเหรอ
แล้วเรื่องอะไรที่กูต้องกลัวมันด้วยล่ะ
ฮะอะไรอ่ะ ว้ายอะไรอ่ะ
เออ
ว้ายอะไรอะไรเนี่ยว้าย
เฮ้ย ย่าเฮ้ยกระทิงกระทิงเขียวเขาไม่แต่กระทิงแดงมาไฟกัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ ย
เฮ้ยปู่ย่าลูฟี่รู้จักไหมนี่นะเอาตีนกูไปดมไส้สัตว์
โอ้
ฮะอะไรอ่ะ
เฮ้ย หมัดปืนกลยางยืด เฮ้ย
อืมอยากจับหน้าอกเราก็ไม่บอก
เอาเฮ้ยหายหายไปไหนแล้ววะ เออ
สปลาย
เยอะเออ
ว้ายโอ้ยโดนลูกหลงจนได้ ฮะ อะไรอ่ะ เฮ้ยกระทิงกระทิงเขียว อ๋อ มันล่องหนอยู่นี่เอง
โอ้ยเออเออ
เฮ้ย
โอ้ยเหมือนตึบเลย เอออะไร ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยโซนิกนายใช้กล้องถ่ายรูปมันทีนี้ก็ดูมันนายจะได้ต่อยถูกยังไงล่ะ
อืม thank you ไอ้ตุ๊ด อืมมึงมีประโยชน์ก็วันนี้แหละ เฮ้ยทางนี้เปล่าวะ โอ้โหไอ้กล้องราคาถูกเอ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮะ
ถ่ายกูหล่อๆด้วย
ฮะอย่างวันนี้แหละ เฮ้ยโชเชชาชีอือ เร็ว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 
เฮ้ยไลโดเก๊ก
เอาเฮ้อโอ้ยโดนควายถีบ เออ อืม อือแต่ละลูกมึงวางขนาดนั้นเลยหรือไง เฮ้ย มึงออกมาดิควายเอ้ยเฮ้ย
ว่าแต่พวกควายโง่มึงนี่หมาโง่ชัดๆเลย
มึงออกมา เฮ้ย เออเออ เออ โอ้ยหมดสภาพ
ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นแค่ไอ้หมาขี้เลี้ยงเท่านั้นแหละมาเด็กข้าอะไรเนี่ย ไอ้ไอ้บูมจ้าเฮ้ยเจมส์ไอ้เอาเฮ้ยอย่าเพิ่งนะ
เฮ้ยเอามาไอ้เหี้ยไอ้บูมกูมันทนต่อยมันได้นะเว้ย
เฮ้ยเอาเอามานี่นะเฮ้ย เอามานี่เจมส์เออเออ
ตายเอามานี่
เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยความดีความชอบอะไรได้แล้วเฮ้ยเอามานี่เฮ้ย
ดูนู่นอะไรเฮ้ยเอามานี่เฮ้ยนี่มันกล้องกูนะเว้ยเฮ้ยเอามา
เอามาเฮ้ย อ๋อ
ที่แท้ก็คงมึงนี่เองไอ้สองสตรีมเมอร์
อ๋อ
เฮ้ยเออเป็นลมอยากถ่ายกูมากนะใช่ไหมฮะ ตายกูจะส่งพวกมึงไปตายในบนสวรรค์อภยินละกัน เย้ เย้
โอ้
ดีถอยสมัช
ไม่หยุดแล้ว ลางไม่ดีอีกแล้ว
เออเล่นสมองแรงเอาไงตุ๊ด
เฮ้ยโซนิก จิกิมันสุดยอดมากเลยนายต่อยทีเดียวมันขึ้นดวงจันทร์ไปเลยล่ะ
เออ อืมโอเคฝนหยุดตกละ
อุ้ยตายแล้วโซนิกโซนิกรอเขาด้วยสิ
เมื่อไหร่จะคืนล่างนะเอา
<laughs> น่ารักอ่ะ
ไอ้ตุ๊ดมึงไปโดนผีตัวไหนเข้ามาเนี่ยฮะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโซนิกมาถ่ายรูปกันก่อนนะ
อะ อะไรของมึงเนี่ย
โซนิกโซนิกช่วยกูด้วยนะมันตัวปลอม เอาโอเค เอาล่ะนะ
กูก็ว่ากูต่อยผีสองตัวนั่นทิ้งไปแล้วนะเฮ้ย
ให้เสียงภาษาไทยโดย Hell sector mic Tv ขอบพระคุณที่รับชมคลิปผมนะครับผม อยากให้ผมพากย์อะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็บายจ้า